ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Review แหล่งรวมรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ทรงพลังทั้งบนพื้นดินและบนท้องฟ้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก กับรีวิวฉบับเต็มของ F สิบห้า อี Strike Eagle รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า F สิบห้า อี Strike Eagle ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนานในฐานะเครื่องบินที่ครองความได้เปรียบทางอากาศ และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและขีดความสามารถในการรบเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ทั้งในภารกิจโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดิน มีเครื่องยนต์คู่ที่สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมค สองจุดห้า ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์รบได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังมีพิสัยการบินไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย ไมล์โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบบินที่ทันสมัยยิ่งขึ้น คอกพิทภายในได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยด้วยหน้าจอแสดงผลมัลติฟังก์ชัน ระบบควบคุมผ่านหมวกนักบินและการประมวลผลข้อมูลที่รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น จอแสดงผลบนกระจกหน้าช่วยให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลสำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตา ลดความเสี่ยงในการรบและเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจ ในด้านอาวุธ F สิบห้า อี ถือเป็นคลังแสงบินได้สามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง สองหมื่นสามพัน ปอนด์ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงไปจนถึงขีปนาวุธโจมตีระยะไกลนอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด บูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สำหรับการสู้รบในระยะประชิดระบบอาวุธอัจฉริยะรุ่นใหม่ที่ถูกติดตั้งช่วยให้ภารกิจเป็นไปอย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเรดาร์และการตรวจจับเป้าหมาย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ติดตั้งเรดาร์แอน เอ พี จี แปดสิบสอง แบบ เอ อี เอส เอ ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันในระยะไกล รวมถึงมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากศัตรูและเพิ่มความสามารถในการรบในพื้นที่ที่มีการป้องกันหนาแน่น โครงสร้างของลำเครื่องยังคงพื้นฐานจากรุ่นก่อนหน้า แต่มีการพัฒนาในเรื่องวัสดุและดีไซน์ เพื่อเพิ่มความทนทานและลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ เครื่องยนต์ยังได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ทำให้สามารถบินได้นานขึ้นโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง นักบินยังรายงานว่าการควบคุมเครื่องบินลื่นไหลและตอบสนองได้ดีขึ้นด้วยระบบควบคุมแบบ Fly by Wire และการทรงตัวที่พัฒนาแล้ว เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงใช้ที่นั่งแบบสองที่นั่ง โดยนักบินคนแรกควบคุมการบินและอีกคนรับผิดชอบด้านอาวุธและระบบต่างๆ ซึ่งช่วยให้สามารถทำภารกิจที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในภารกิจระยะไกลที่ต้องอาศัยการประสานงานที่ดี เอฟ สิบห้า อี รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นเครื่องบินรบที่น่าเกรงขามและมีบทบาทสำคัญในสนามรบยุคใหม่ แม้ว่าจะมีเครื่องบินรบรุ่นล่องหนใหม่ๆเข้าประจำการก็ตาม มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าแพลตฟอร์มเก่าสามารถพัฒนาให้ทันสมัยและยังคงมีประสิทธิภาพได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะปฏิบัติภารกิจในตะวันออกกลาง เอเชียแปซิฟิก หรือฝึกซ้อมในประเทศเครื่องบินลำนี้ยังคงได้รับความไว้วางใจจากนักบินและนักวิเคราะห์ทั่วโลก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และเครื่องจักรล้ำสมัยจากทั่วโลกเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Car Review ของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป